ความก้าวหน้าทางความคิดที่เกิดขึ้นต่อการบริหารจัดการบ้านเมืองเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด ยู บี ไอ อะไรต่อมีอะไรต่างๆรัฐบาลนี้ไม่รับสิ่งเหล่านี้เลย แล้วก็ยังวางแผนมองข้างหน้าไปอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้ามันทำให้เห็นเลยฮะ <coughs> ว่าไอ้ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีมันจะทำให้เราถอยหลังไปสองร้อยปีมากกว่า
คือใช้มาตรฐานณตอนนี้มองไปถึงว่าจะทำอะไรใน
นั่นสิเพราะคุณช้านะวันนี้แล้วเนี่ยไอ้ยี่สิบ
ในยี่สิบ ปีข้างหน้า
ปีข้างหน้าเนี่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่า
ค่ะ
ไม่มีค่ะ
เขาวางอะไรอยู่
ไม่มีค่ะ เขาไม่ได้คิดถึง ยี่สิบ ปีข้างหน้า เพราะว่าเขา
อืม
เอ่อ คง
นะฮะ
เขาไม่รับผิดชอบอะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นอีก
นะฮะ
นายก
ยี่สิบ ปีข้างหน้า
เข้าสภาอีกวันหนึ่งแล้วก็ตอบอ่า
นะฮะ
เรื่องต่างๆที่สสอภิปรายมานายกบอกว่างบประมาณเนี่ยก็ส่วนตัวเข้าใจว่าต้องการใช้งบนะคะหมายถึงภาคส่วนต่างๆแต่ติดข้อจำกัดที่จะมีเงินใช้พร้อมกันดังนั้น
อืม
ที่จะมีการใช้เงินพร้อมกันดังนั้นจึงต้องมีทั้งคนได้และก็คนไม่ได้ยืนยันว่าแต่ละโครงการมีคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายงบเพื่อให้งบเพียงพอกับการใช้จ่ายเพราะว่าต้องใช้เพื่อดูแลประชาชนเงินเดือนข้าราชการก็ต้องใช้สวัสดิการต่างๆของข้าราชการประกันสินค้าราคาเกษตรเงินช่วยเหลือต่างๆรวมถึงการส่งเสริมให้ลงทุนด้วยก็ต้องใช้เงินเหมือนกันดังนั้นรัฐบาลจึงคิดว่าเป็นเสมือนการให้ปลาค่ะและจะต้องให้เบ็ดไปด้วยให้เบ็ดไปด้วยนะโดยเฉพาะเบ็ดที่เปรียบเหมือนการฝึกอบรมจะต้องเกิดผลสัมฤทธิ์ตามมา
อ่ะ โอ้โหฝึกอบรมเบ็ดคือฝึกฝึกอบรมจบแล้วพี่ นี่แหละแล้วแล้วมีใครทราบไหมฮะว่าอะไรมันถึงได้เป็นปัญหานะเราเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นใน ห้าหก ปีเราจะเห็นว่าพี่แขกจิ้มไปทางไหนมันมีปัญหาหมดเพราะ
แปดหมื่นสี่พัน ไบต์ค่ะ
เออ
เขาถามเรื่องดิจิตอลแพลตฟอร์ม
เพราะคุณ เออ
เขาถามเรื่อง Open Data เขาถามเรื่อง Open Government เขาถามเรื่องสวัสดิการท้องถิ่น
อืม อืม
เขาถามเรื่องการกระจายอำนาจ
นะ ไม่ครับ
แล้วอันนี้คือคำถามที่ค่อนข้างไปแตะเชิงโครงสร้างของพรรคก้าวไกล
อันนี้
คุณไปตอบเรื่อง
อันนี้ข้าราชการให้ข้อมูลมาแค่นี้
ตกตกปลาให้เบ็ด คือเขาถามเรื่อง
<laughs> ให้ปลาให้เบ็ด
เขาถามเรื่องดิจิตอลแพลตฟอร์ม เขา
ยัง
นะฮะ
ถามเรื่อง
มีอีก
ไม่
สวัสดิการท้องถิ่น
อืม
แต่คุณไปตอบเรื่อง โอ้ยให้ปลาแล้วเราก็ต้อง
ก็ต้องให้เบ็ด
ให้เบ็ดด้วย
ให้เบ็ดไปด้วย อันนี้คำถามยากไม่ตอบ
ไหนฮะ
ตอบไม่ได้แขกไม่ว่านะแต่คำถามที่ง่ายคือสสหนองคายจากพรรคเพื่อไทยตะกี้
อืม
ถามคำถามที่ basic มากก็คือ
อืม
เออที่หาเสียงไว้อะค่ะประชาชนเขาถามถึงเงินเดือนผู้สูงอายุยังไงคะ
จะทำไหม
ค่าแรง สี่ร้อย บาท ขนาดคำถามง่ายๆอย่างเงี้ย อ๋อ ให้ปลาไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องให้เบ็ด
ใช่ไหม
เบ็ดคือการฝึกอบรม มันมันมันคนละเรื่องคนละโลกเลยอะ
แล้ว แล้ววิธีการแก้ปัญหาเป็นอย่างนี้เห็นเลยว่าวิธีคิดของแกก็คือว่า ทุกคนแตกกระจายกันอยู่แล้วทุกคนเสนอมา แล้วเวลาแล้วก็ตัวเองก็จะแบ่งให้เงินไปตามความสำคัญที่ตัวเองเห็นถูกไหมฮะ
ที่ตัวเองเห็น
ความหมายก็คือไอ้ปากที่พูดว่าบูรณาการมันไม่มีฮะเพราะจริงๆแล้วการทำงานในลักษณะแบบนี้เนี่ยหนึ่งผู้นำมันต้องมีวิสัยทัศน์ก่อนถูกไหมครับว่าลำดับความสำคัญของประเด็นต่างๆและจะทำยังไงที่แก้หนึ่งปัญหาเนี่ยแล้วมันจะไปช่วยแก้ปัญหา
แล้ว
ไม
อื่นอีกด้ว่ย
อาจารย์วิโรจน์อาจารย์วิโรจน์มันเหมือนกับว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาคุยกันเรื่อง
มันไม่มี
เออ สี่จุดศูนย์ เขาคุยกันเรื่องดิจิทัลแพลตฟอร์มแล้วแกก็ยังอ่านจันทโคลบอยู่เลยอ่ะ
จันทโครบหรือเปล่า เรื่องการปฏิรูปราชการเนี่ยพลเอกประยุทธ์ยังพูดเลยนะคะ
แม่
ว่าต้องปรับโครงสร้างเก่าอาจะปรับโครงสร้างเก่าที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านู่นนะคะหลายอย่างจะเป็นต้องจัดตั้งขึ้นมาใหม่ คือเปรียบเทียบย้อนกลับไปถึงรัชกาลที่ห้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเทรนด์ของโลกคือจะไม่ได้จัดตั้งขึ้นมาใหม่นะครับจัดตั้งขึ้นมาใหม่คือการขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งมันย้อนมันเขาเรียกว่าย้อนสอนกับการพัฒนาที่มันเกิดขึ้นในโลกที่เขาทำระบบราชการให้เล็กลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
เดี๋ยวก่อน เอ่อ การปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะคะ
อืม มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ
ไม่ ไม่มีอะไรเหลือให้เราเห็นแล้วเพราะว่า
มีรถไฟมั้งพี่
<laughs> คือทำไมถึงต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ห้า
นะ เออ
เพราะว่า หลังจากในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ เราก็มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคม
อืม มหาศาล
คือถ้าเป็นสมัยรัชกาลที่ห้ามันคืออะไรอาจารย์วิโรจน์ มณฑลพายัพ มณฑลอุดร
ฮะ
มณฑลทักษิณ มีมณฑล มีเทศาภิบาลมณฑล ถูกไหมคะ อันนั้นน่ะคือระบบบริหารราชการแผ่นดินในสมัยรัชกาลที่ห้า แล้วประเทศไทยไม่มีประเทศไทยนะคะ สมัยรัชกาลที่ห้า มีแต่สยาม
อืม
แล้วเราก็ผ่านความเปลี่ยนแปลง เรายกเลิกสนธิสัญญาบาวลิง เราได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขต พอเราได้สิทธิสภาพนอกอาณาเขต เรามีเอกราชอันสมบูรณ์ เราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย
อืม
เรามี Modern Nation State นะคะ
อืม
ที่สนใจที่สัญชาติมากกว่าเชื้อชาติ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย นี่คือ Modern Nation State เรามีรัฐธรรมนูญ
เรารู้แล้วฮะว่าเขาเรียนอะไรกันพี่มันเลยผลิตคนออกมาเป็นแบบนี้ไงทั้งจากโรงเรียนที่แกเรียนและโรงเรียนนายร้อยที่แกจบมาเนี่ย
ที่ <laughs> คือ คือ คือพลเอกประยุทธ์คะช่วยออกมาจากพระอภัยมณีจันทโคลบสังทอง
ออกมาจากกาลานะ
และต่างๆนะคะ ช่วยเข้าสู่โลกแห่งความสมัยใหม่ที่ณที่เราอยู่ปัจจุบันค่ะ
เออ
ณโลกที่เราอยู่ปัจจุบันเราเรียกว่าโลกสมัยใหม่
นะ
เนี่ยพี่แขกไม่
ค่ะ
แล้วแล้ว
เข้าใจเพราะว่าพลเอกประยุทธ์บอกแบบนี้ ได้รับฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์จากการอภิปรายครั้งนี้แล้วแต่หลายคนยังไม่เข้าใจค่ะอยากให้มองปัญหาที่เกิดขึ้น
อ๋อ คน
ไม่เข้าใจอะไร
ในภาค
คนพูดเขาบอกว่าคนที่มาเสนอแนะเขาอะไม่เข้าใจเขาว่ารู้อยู่คนเดียวเก่งอยู่คนเดียวแล้วลองดูวิธีคิดของครม.ตัวนี้มันเริ่มเป็นโรคระบาดนะอย่างคุณอุตตมะเนี่ยจำได้ไหมฮะตอบว่าจัดเก็บภาษีไม่ได้คนเขาถาม
ค่ะ
ก็บอกว่าเป็นตั้งแต่ยุคการลดการจัดเก็บใช่ไหมภาษีใน
สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์
รัฐบาลยิ่งลักษณ์โทษนะครับพวกพี่มีอำนาจอยู่มาเจ็ดปีไปทำบ้าอะไรอยู่ที่ไหนฮะ ถ้ามันไม่ดีก็แก้สิ
เออ
แล้วทำไมอ่ะเขาถึงได้ต้องไปลดนะตอนนั้นเพราะในภูมิภาคนี้นะตอนนั้นเนี่ย การเก็บภาษีของนิติบุคคลเราแพงที่สุดฮะมันทำให้ไม่ส่งเสริมให้เกิดการลงทุนและการแข่งขันและพอทำแล้วเนี่ยมันก็เกิดการพัฒนาขึ้นมา
อืม
พวกคุณต่างหากที่เข้ามาบริหารจัดการและทำให้ชิบหายใช่หรือไม่
ใจเย็นค่ะ
เอฟ ดี ไอ มันไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะอะไรและทำไมวันนี้ต้องแก้ผ้าเอาละหน้ารอดโดยการ
อยู่มาเจ็ดปีจริงๆ อืม
โยนเรื่องไปให้เขาคนอื่นทั้งๆที่เขามีเหตุผลที่เขาทำและอย่าให้ขุดนะครับ
อืม
พวกคุณน่ะลดไปเท่าไหร่ ให้พวกนายทุน อี ซี ไปเท่าไหร่ ให้พวกนายทุนใหญ่ในพลังประชารัฐ
เออ
เอ่อ ในประชารัฐเนี่ยไปเท่าไหร่
ค่ะ
อย่าให้ขุดนะฮะ
แต่ประเด็นหลักที่นายกจึงอยากจะชี้แจงด้วยก็คืองบกลางค่ะ วิพากษ์วิจารณ์กันเหลือเกิน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามันจำเป็นต้องมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายประจำรวมถึงกรณีภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากไม่มีปัญหาภัยพิบัติก็จะนำงบส่วนนี้ไปเพิ่มเติมในส่วนของท้องถิ่นอ่ะประชุมครม.ต่างจังหวัดมีการเสนอโครงการต่างๆมางบกลางนี่แหละค่ะก็เลยจำเป็นนายกอธิบายแบบนี้
ก็นะก็คิดคิดแบบ คิดแบบกระทรวงกลาโหมอะ
ค่ะ
มีค่าอยู่ตรงไหนบ้างมีงบประมาณอะไรขึ้นมาคือทำงานแบบนี้ฮะท่านควรจะทราบได้แล้วว่ามันทำให้ประเทศเดินหน้าไปข้างหน้าไม่ได้
ไหน รองรับ รองรับภัยพิบัติก็เห็นรับบริจาครัวๆคือ
เรื่อง เออ
คือถ้างบ ถ้าไม่มีภัยพิบัติอ่ะเดี๋ยวถ้าถ้าไม่มีภัยพิบัติอ่ะเงินเหลืออยู่แล้วแล้วเดี๋ยวพอมันเหลือเดี๋ยวค่อยเอาไปเติมให้ท้องถิ่น่เขาไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นนะคะเขาไม่ได้คุยกันเรื่องนั้นเขาไม่ได้กลัวว่ามีภัยพิบัติแล้วเราจะไม่มีเงินเขาไม่ได้กลัวว่าโอ้โหคุณเงินเหลือจากเอ่อการที่ปลอดภัยพิบัติแล้วคุณจะไม่เอาเงินไปให้ท้องถิ่นคำถามที่เขาห่วงเรื่องงบกลางสูงเกินไปเพราะ
ใช
อืม
ว่างบกลางเนี่ยมันอยู่นอกเหนืออำนาจการตรวจสอบของสภาแล้ว
อ่าใช่
ไอ้ที่คุณบอกว่ามีคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยเรารู้ได้อย่างไรเรามั่นใจในคณะกรรมการเหล่านั้นได้อย่างไรสิ่งที่ฝ่ายค้านเขาพูดเขาพูดเรื่องความโปร่งใส
ค่ะ
และอำนาจถ่วงดุลในการตรวจสอบการใช้เงินและ
อืม
accountability ของกรรมการต่างๆที่ตอบสนองต่อประชาชนถามเป็ดตอบไก่ถามไก่ตอบนกพิราบถาม
อืม
เนี่ย
ดิจิตอลตอบ
เอาเดี๋ยว
มันมัน
จันท
เดี๋ยวเดี๋ยว
กว่านี้อีกพี่แขก
โครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอนิดเดียวตอนจบนะฮะบอกตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้องการสร้างความขัดแย้งแต่อยากให้ปรับวิธีคิดและปรับความเข้าใจจะได้ร่วมมือการเปรียบเทียบกับต่างประเทศไทยต้องสร้างเส้นทางสายใหม่ขึ้นมาทำระเบียงเศรษฐกิจซ้ายขวาตะวันออกตะวันตกเหนือล่างโดยไม่ทับเส้นเดิมแต่ต้องใช้งบประมาณและเวลามันเกี่ยวอะไรแล้วที่ผ่านมาคุณพี่ทำอะไรไปแล้วบ้าง
อ่ะทิ้งคำถามไว้ตรงนี้ก่อน
คุณพี่มัวแต่หวงเก้าอี้ของพี่อ่ะ
ทิ้งคำถามไว้ตรงนี้ก่อน ย่อหน้าสุดท้ายที่นายกพูดถึงเนี่ยโดยไม่ได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโครงการต่างๆที่เสนอมายังอยู่ในระหว่างการพิจารณาในการใช้งบประมาณโดยไม่ได้ว่าใครนะ ไม่ได้ว่าใครแล้วหมายถึงตัวเองดีคนเดียวเพราะว่าตัวเองไม่ใช่คนแบบนั้น
โอ้โหเหรอฮะ เหรอฮะ
นายกไม่ใช่คนที่ไปว่าใครมั่วซั่ว
แต่
ไม่ว่าใครคุณว่าคนอื่นเขาตลอดเวลาแล้วอวยตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนี่ยังหน้าด้านไม่ไม่ยอมจะฟังคนอื่นเขาอีกว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์และเห็นคุณเป็นคนยังไง
นะคะ
แต่ตะกี้ที่อาจารย์วิโรจน์อ่านอ่ะแขกขออ่านซ้ำอีกทีเพราะแขกเพิ่งรู้ว่ามันเป็นความฝันของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
เปรียบเทียบกับต่างประเทศไทยต้องสร้างเส้นทางสายไหมระเบียงเศรษฐกิจซ้ายขวาตะวันตกตะวันออกเหนือลงล่างต้องใช้งบประมาณและเวลาตั้งเป้าหมายไว้ว่าหากยังอยู่ในตำแหน่งจะทำให้ได้เพราะจะทำให้เกิดเมืองใหม่และชุมชนใหม่ขึ้นมาตลอดเส้นทางนี้แขกเพิ่งรู้ว่าความฝันของพลเอกประยุทธ์คือจะสร้างเส้นทางสายไหม
อ่ นะฮะ
Silk
โรด
Road ไปไหนคะ ทะเลทรายซาฮาราเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกก็พูดเชื่อมจีนเข้าไปอย่างนั้นน่ะ
อ๋
ไม่
ขอโทษและทั้งหมดเนี่ยเรื่อง
อ
connectivity เขาพูดมากี่ปีแล้วแล้วพวกคุณก็ไม่ได้ทำ
เดี๋ยว อาจารย์วิโรจน์ไอ้เรื่องการเชื่อมเส้นทางสร้างชุมชนใหม่เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Thailand สองพันยี่สิบ
ใช่
นะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสอง Thailand สองพันยี่สิบ ภายใต้การดูแลของคุณชัชชาติ แล้วคุณชัชชาติและทีมงานเอ่อของกระทรวงคมนาคมภายใต้อดีตนายกยิ่งลักษณ์ตอนนั้นนะคะเขาเขาฝันเขาทำทุกอย่างเป็นรูปธรรมหมดแล้ว แต่พวกคุณนะมาบอกว่าถนนลูกรังไม่หมดคุณไม่ให้เขาสร้างแล้วตอนนี้คุณจะแบบ
อย่า อ่า
โอ้ยอยากมีความฝันสร้างยังอยู่ในตำแหน่งสร้างเส้นหนังสายใหม่จะเกิดชุมชนใหม่ๆโอ้ย <laughs> ไม่รู้จะหัวเราะเป็นเลขอะไรดี
นะฮะ ไม่แล้ว
หัวเราะเป็นไม้ไต่คูได้ไหมคะ
แล้วพูดแล้วก็ตลกนะพี่บ้าแต่เรื่องความมั่นคงคุณรู้ไหม connectivity มันจะต้องปรับวิธีคิดเรื่องความมั่นคงไปขนาดไหน คุณยังคิดความมั่นคงแบบสงครามเย็นและจะทำ connectivity ทำเส้นทางสายไหมโทษนะครับขำครับ
ไม่ คุณยังจะแจกเบ็ดอยู่เลย <laughs> คุณจะไม่ทำเส้นทางสายใหม่ connectivity อะไรคะ
แล้วรองนายกวิษณุเนี่ยพูดถึงภาพรวมนะคะ
เออ
ก็ไม่ติดใจคำวิจารณ์ในการอภิปรายงบประมาณปี หกสี่ หรอก ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไม่ได้ตั้งงบรองรับโค หลังโควิดคลี่คลายเนี่ยรองนายกก็บอกว่าผู้ที่รู้ก็ต้องไปชี้แจงในชั้นกรรมาธิการ เพราะว่าเรื่องของงบได้เตรียมทำไว้ก่อนจะมีโควิด อ๋อ เมื่อเกิดการระบาดก็นำมาปรับให้สอดคล้อง ก็เลยช้าเป็นเดือนกว่าจะเข้าสภา ยืนยันมีแผนรองรับจัดเตรียมไว้อยู่แล้ว
นะฮะส่วนข้อกล่าวหาที่โจมตีว่ารัฐบาลก่อหนี้มากที่สุดนั้นนายวิษณุยอมรับนะฮะถ้าจริงก็จริงเพราะรัฐบาลอยู่มานานเพราะเมื่อพูดถึงรัฐบาลนี้คุณไปมองตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับตำแหน่งตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจึงอยู่นานกว่าคนอื่นแล้วก็ทำงานมากกว่าคนอื่นและต้องใช้เงินและเมื่อเจอโควิด
อ่า อ่า
สิบเก้า นะครับซึ่งรัฐบาลอื่นไม่เจอและต้องใช้เงินดังนั้นจะเอาเงินมาจากไหนสมัยก่อนนำมาจากภาษีอากรแต่วันนี้ประชาชนไม่มีรายได้ปิดบ้านปิดเมืองปิดประเทศล็อกดาวน์รัฐบาลจำเป็นต้องกู้เงินทั้งนี้จะกู้มากน้อยไม่แปลกนะขอให้มีปัญญาใช้หนี้ก็แล้วกัน
อืม
ขอให้ใช้อย่าเบี้ยวนะอันนี้กำลังจะบอกพวกเราอะว่าอย่าเบี้ยวนะฮะ
พี่ไข่ขำต่อ
นี่ไม่รู้จะขอขำเป็นไม้ไต่คูอีกรอบ
ไม่ แล้วแล้วขอโทษนะวิธีคิดในยุคของคุณทักษิณเนี่ยอันนั้นฟื้นจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากนะฮะสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมาก็ฟื้น เจอปัญหาสึนามิก็เป็นวิกฤตถูกไหมครับในยุคของคุณยิ่งลักษณ์ก็มีน้ำท่วมอะไรสารพัดนะฮะก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีปัญหาม็อบปิดสนามบงสนามบินต่างๆคือทุกคนก็ผ่านวิกฤตมาหมดนะครับเพ่ราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ลองดูว่าการใช้เงินในแต่ละปีของแต่ละรัฐบาลเนี่ยที่เขาบอกเขาไม่ได้บอกว่ามันสูงเพราะคุณอยู่มานานนะ
เออ อืม ใช
เขาบอกว่าเมื่อไปดูเฉลี่ยต่อปีแล้วเนี่ยคุณก่อหนี้มากด้วยใช้เงินเยอะด้วยและที่สำคัญก็คือพอใช้ไปแล้วเรานึกไม่ออกว่าเราได้อะไรกลับมาไงนั่นคือปัญหาของคุณ
คือ
เออ
คำอธิบายว่า อ๋อ หนี้เยอะก็เพราะอยู่นานไง เป็นคำอธิบายที่ตลกมาก เราก็จะบอกว่า
นะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็อย่าอยู่นานสิคะ
เออ
อยู่แป๊บเดียวก็พอ จะได้ไม่ต้องก่อหนี้ขนาดนี้ แล้ว ยี่สิบ ล้านล้านที่ใช้ไปอะค่ะ แถลงผลงานให้ทราบหน่อยเพราะว่าโควิดมันไม่ได้มาเมื่อ
ฮะ
หก ปีที่แล้วนะคะโควิดมันเพิ่งมามกราคมนี้
ครับ
แต่ หก ปีกว่าที่คุณใช้ไป ยี่สิบ ล้านล้านโดยที่ยังไม่มีโควิดเนี่ย คุณเอา ยี่สิบ ล้านล้านเนี่ย ไปทำอะไรให้เกิดมรรคผลกับประเทศชาติและประชาชน
อืม
เพราะว่าถ้าคุณลงทุนกับคุณภาพชีวิตของประชาชนมาตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเจอโควิดเข้าไปครั้งนี้ครั้งเดียวคุณจะไม่เป๋ขนาดนี้
อืม
อืม
แต่ก็เพราะว่าเราเปราะบางกันมาตลอด หก ปีไงคะ เจอโควิดไปทีเดียวเนี่ยเราถึงเซซัดโซเซจะเอาไม่อยู่ แล้วถามต่อไปว่ามาโทษประชาชนว่าไม่ให้ทำไงต้องกู้ไว้เก็บภาษีไม่ได้ล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมืองใครก็ถามว่าแล้วใครสั่งปิด
อา ครับ
ต้องถามว่าแล้วใครสั่งปิดแล้วใครที่ล็อกดาวน์ปิดบ้านปิดเมืองทำมาหากินกันไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้ใครสั่งปิด ประชาชนลุกขึ้นมาปิดเองเหรอคะ
ก็พวกคุณนั่นแหละ
ก็พวกคุณนะปิดแล้วจะมาโวยวายว่าเนี่ยฉันเก็บภาษีไม่ได้
เออ
เอ้าก็เขาคุยกันแล้ว เราเนี่ยพูดทุกวันปากปากแขกฉีกถึงกลางกระหม่อมแล้วบอกว่ามันต้อง balance นะคะ เรื่องสุขภาพ เรื่องโรคระบาดคุณก็ต้องสามารถบริหารถ่วงดุลกับภาวะเศรษฐกิจคุณจะได้เกรดสี่วิชาสุขศึกษาวิชาเดียวไม่ได้คุณต้องเฉลี่ยเกรดนะคะ
ค่ะ อืม
คุณจะตกศูนย์ทุกวิชาแล้วไปได้สี่สุขศึกษาวิชาเดียวไม่ได้
อืม
อันนี้มันแปลว่าคุณสอบตก แล้วถึงเวลาคุณก็มาพูดไอ้ก็นี่เก็บภาษีไม่ได้กู้กู้แล้วมีปัญญาใช้
ใช่
เขาไม่ได้พูดว่ากู้แล้วมีปัญญาใช้หรือเปล่า เขาบอกว่ากู้แล้วเนี่ยคุณเอาเงินที่คุณกู้มาฟื้นฟูเศรษฐกิจได้หรือเปล่า รัฐมีหน้าที่แบกรับการขาดทุนของการใช้งบประมาณหากว่าการขาดทุนนั้นมันนำมาซึ่งการชุบชีวิตของประชาชนและเศรษฐกิจของประเทศ
อืม
รัฐขาดทุนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนโครงการจำนำข้าวไงคะที่เขาแทงบัญชีไปแล้วว่ารัฐเนี่ยมีความสามารถที่จะแบกรับการขาดทุนได้เท่าไหร่
อืม
ค่ะ
นี่ต้องให้คนอย่างแขกสอนวิษณุเหรอคะ ฮะ แขกไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้คนสติสตังค์ไม่ค่อยสมบัติอย่างแขกเนี่ยสามารถมานั่งแจกแจงเรื่องแบบนี้ให้
แต่ผม นะ
มันกลายมันกลายเป็นว่าคือรัฐบาลทำได้ทีละอย่างหรือเปล่าคะ
คนอย่างคุณวิษณุฟังได้อะ
แก้โควิดก็แก้โควิดไปก่อนเดี๋ยวเศรษฐกิจค่อยมาแก้ทีหลัง
ไม่ๆๆๆ ๆไม่ใช่ครับ เศรษฐกิจไม่เคยทำอะไรอยู่แล้ว ไม่มีปัญญาอยู่แล้ว เผอิญโควิดมาปั๊บ มัน มันเป็นงานที่ทำได้ไง ก็คือเป็นยามไง ปิดประตูจับคนห้ามออกจากบ้าน ใช่ไหมครับ แล้วประชาชนต่างหากที่เขาดูแลตัวเอง
แต่มันไม่แฟร์
แล้วพยายามที่จะ prolong มันมากที่
ใช่ไหม
นานที่สุดเพราะอะไรพี่ มันเป็นความสำเร็จอย่างเดียวที่คุณทำได้ และอ้างว่าเป็นของคุณเอง ถูกไหมครับ
ไม่แล้วมันไม่แฟร์ที่พอเขามาชี้เป้าคุณเรื่องคุณแบบไม่มีความสามารถจะจัดการเรื่องเรื่อง
อา
finance ของประเทศก็เราต้องปิดประเทศเอ้าก็ถ้ามึงย้อนเวลากลับไปจะปิดไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม แล้ว แล้วพี่แขกและสิ่งที่ผมกลัวบอก กู้แล้วก็ไม่เห็นเป็นไร กู้แล้วก็ใช้ได้ ใช่ครับ รัฐบาลก่อน ๆ เขาเป็นอย่างนั้น แต่รัฐบาลคุณน่ะไม่เป็น
อืม
ไม่ ผมไม่มีความเชื่อมั่นใด ๆ เลยว่าคุณจะมีปัญญาในการที่จะ ทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตขึ้นมา และสามารถที่จะใช้หนี้ที่คุณก่อได้ทุกปีทุกปี ขาดดุลงบประมาณทุกปี กู้แก้ขาดดุลทุกปีนะฮะ
เวลาของรัฐบาลนี่สักอีกสักสองปีสองปีสามปีสองปีกว่า
ไปเถอะฮะ ไปตั้งแต่พรุ่งนี้เลยฮะ